ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงทักษะที่เฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษสำหรับทักษะการประกอบอาชีพในศตวรรษที่ สิบเอ็ด หรือในยุคมิเลเนียมนะคะ ทักษะทักษะหนึ่งที่ทุกคนยอมรับ ว่ามันต้องมีและมันจำเป็นแล้วสำหรับยุคนี้นะคะ นั่นก็คือทักษะการทำงานโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ หรือการมี digital literacy ในการทำงานนั่นเองค่ะ เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ประกอบไปด้วย สี่ ด้านค่ะ ด้านแรกนะคะ คือ ต้องมีความรู้และความชำนาญในการใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยีต่างๆค่ะ แน่นอนว่าอุปกรณ์ต่างๆในยุคนี้นะคะ มันก็มีเยอะและเปลี่ยนแปลงไว แต่สิ่งที่เราทุกคนต้องมีคืองานของเราจำเป็นต้องใช้อะไรบ้างและใช้อย่างไร เช่นนะคะ คอมพิวเตอร์มันมีส่วนฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์นะคะ ฮาร์ดแวร์อาจไม่ต้องเปลี่ยนมาก แต่ซอฟต์แวร์อะไรล่ะ ที่เราจะนำมาใช้ในการทำงานเป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ คือหนึ่งในองค์ประกอบนะคะ ในการที่เราจะมีทักษะด้านดิจิทัลนั่นเองค่ะ ส่วนด้านที่สองนะคะ คือ นะคะ ทักษะและความสามารถในการค้นหาและใช้ข้อมูลค่ะแน่นอนว่าปัจจุบันนะคะ ข้อมูลมหาศาลค่ะ เราจะมีวิธีค้นหาและใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรนะคะ ถึงจะทำให้เรามีทักษะด้านการใช้ดิจิทัลที่ถูกต้อง ปัจจุบัน fake news มีเยอะไหมคะ แน่นอนข่าวปลอมเยอะมากนะคะ หรือการค้นหาแล้วไปเจอข้อมูลที่ เอ๊ะ มันน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะคะ ในการเลือกค้นหาตัดสินใจใช้ข้อมูลนะคะ วิเคราะห์แล้วนำมาใช้ได้อย่างถูกต้องจาก tools นะคะ หรือแพลตฟอร์มในการค้นหาต่างๆนะคะ หรือ Search Engine ต่างๆนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่จะเป็นทักษะนี้ค่ะ ทีนี้เราไปดูข้อสามนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เรา จำเป็นต้องมีเพื่อให้เกิดทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ก็คือความสามารถในการสร้างสรรค์และการพัฒนานวัตกรรมนะคะ คำว่านวัตกรรมเนี่ยนะคะ มีปัจจัยตรงนี้ค่ะ สิ่งประดิษฐ์กับนวัตกรรมต่างกันตรงที่สิ่งประดิษฐ์อะไรก็ตามที่เราประดิษฐ์ขึ้นใหม่ นับเป็นสิ่งประดิษฐ์ทั้งนั้น แต่จะกลายเป็นนวัตกรรม เมื่อสิ่งประดิษฐ์นั้นเกิดประโยชน์กับชีวิตในการทำงานของตนเองและผู้อื่นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การสร้างสรรค์นะคะ จึงเป็นอีกลักษณะหนึ่งของทักษะด้านใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ เช่นเราอาจเอาสามารถนำความรู้นะคะ หรือ ข้อมูลเดิมๆนะคะ มาปรับใช้ในรูปแบบใหม่ด้วยซอฟต์แวร์ เช่นการทำเป็นอินโฟกราฟิกนะคะ หรือการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อให้เกิดการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆ เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ ส่วนด้านสุดท้ายนะคะก็คือด้านการระบุตัวตนและการสร้างความปลอดภัยในการใช้ ซึ่งนี่สำคัญมากนะคะ อาจารย์เคยมีคนพยายามจะแฮ็ก account Facebook นะ โชคดีที่ตั้งรหัสค่อนข้างยากอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะปัจจุบันนะคะการใช้แต่ไม่ปลอดภัย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราใช้เทคโนโลยีได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพใช่ไหมคะ ถ้าอยากมีทักษะด้านดิจิทัลก็ต้องเข้าใจเรื่องการระบุตัวตนและการสร้างความปลอดภัยค่ะ และนี่ก็คือทั้ง สี่ ด้านที่ทำให้เรามีทักษะการใช้ดิจิทัลที่ดีนะคะ แล้วสุดท้ายคือแล้วเราจะพัฒนาด้านนี้อย่างไรถ้าเราอยู่ในองค์การนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่าถ้าองค์การองค์การหนึ่งต้องการจะทำให้คน งานของเราหรือพนักงานของเรามีทักษะด้านนี้นะคะ ต้องเข้าใจ สี่ ขั้นตอนหรือ สี่ ด้านนี้นะคะ อย่างแรกก็คือต้องประเมินนะคะ ทักษะใหม่ที่จำเป็นในปัจจุบันนะคะ ยกตัวอย่างมสธเองนะคะกำลังมีนโยบายจะเป็น Digital University นะคะ และทุกคนต้อง แชร์ข้อมูลกันผ่าน Drive Google Drive อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จำเป็นต้องมีอย่างนี้นะคะ อันที่สองก็คือถ้ารู้ทักษะที่จำเป็นเพิ่ม แล้วพนักงานเนี่ยค่ะ เออเขามีความสามารถในการใช้หรือเปล่า ก็ต้องประเมินนะคะสามก็คือเมื่อประเมินแล้วว่าพนักงานบางคนมีบางคนไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้ พนักงานส่วนที่มีนะคะ ทักษะเหล่านั้นมาทำงานที่จำเป็นได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่สี่ที่เขาแนะนำก็คือ พยายามผู้บริหารนะคะ ต้องยกเลิกการจ้างงานในรูปแบบเดิม ในจุดนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ แน่นอนว่าคนที่เก่งเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ เขาอาจจะไม่ได้จบ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ไม่ได้เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ก็ได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ การวัดด้วยแค่ความรู้ อาจไม่จำเป็นอีกต่อไปนะคะ หรือบางคนอายุน้อยมาก อาจจะอายุแค่ สิบแปด แต่ทำงานเป็นทุกอย่างแล้ว ก็สามารถมาใช้งานได้ การจ้างเงื่อนไขด้วยว่าต้องจบอะไรมา ต้องมีอายุเท่าไหร่ จึงเป็นการ ไม่เหมาะสมแล้วกับการเลือกคนมา ที่มีเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้งานในองค์การนะคะ และนี่ก็คือองค์ประกอบทั้ง สี่ ด้านหากจะพัฒนาให้บุคลากรเรามีทักษะด้านการใช้ดิจิทัลในองค์การค่ะ